สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรามาเจอกันในวิชาสังคม และเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องศาสนานั่นเอง ซึ่งถ้าหากน้องๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันที่องค์ประกอบของศาสนากันก่อนเลยครับ องค์ประกอบสำคัญของศาสนามีทั้งหมด 5 องค์ประกอบด้วยกัน 1. คือศาสดา ศาสดาก็คือผู้ที่ก่อตั้งศาสนานั่นเองครับน้องๆ เช่น ศาสนาพุทธก็จะมีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา 2. คัมภีร์ คัมภีร์ก็คือหลักคำสอน แนวปฏิบัติของแต่ละศาสนา เช่น ศาสนาคริสต์ก็จะมีคัมภีร์ไบเบิล 3. ผู้สืบทอดศาสนา ก็คือกลุ่มบุคคลที่สืบทอดศาสนานั้นๆ เช่น ในศาสนาพุทธเนี่ยก็จะมีพระเป็นผู้สืบทอดนั่นเองครับ 4. พิธีกรรม ในแต่ละศาสนาจะมีพิธีกรรมเป็นของตนเอง เช่น ศาสนาคริสต์ก็จะมีพิธีกรรมศีลล้างบาป หรือศาสนาอิสลามก็มีการละหมาด และสุดท้ายเมื่อเรามีพิธีกรรมแล้ว แน่นอนว่าเราจะต้องมีสถานที่ในการประกอบพิธีกรรมนั้นๆด้วย สถานที่ในการประกอบพิธีกรรม และเป็นสถานที่ที่ควรเคารพบูชานี้ เราเรียกว่าศาสนสถานนั่นเองครับ เช่น โบสถ์ วัด หรือสุเหร่า แต่ช้าก่อนพี่มีข้อสังเกตมาบอกน้องๆครับ ในหนึ่งศาสนาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีองค์ประกอบครบ 5 องค์ประกอบนะครับ เช่น ศาสนาอิสลามเนี่ยเขาไม่มีผู้สืบทอดเหมือนกับศาสนาพุทธที่มีพระเป็นผู้สืบทอด แต่เขาจะมีศาสดา มีคัมภีร์อัลกุรอาน มีพิธีกรรม และมีสุเหร่าหรือมัสยิด ซึ่งเป็นศาสนสถาน ถึงตอนนี้แล้วน้องๆสงสัยไหมครับ ว่าเราจะมีศาสนากันไปทำไม ศาสนามีความสำคัญยังไงล่ะเนี่ย มามาเดี๋ยวพี่จะบอกให้ ข้อแรกเลย ศาสนาเป็นพื้นฐานของกฎศีลธรรมของสังคม ยกตัวอย่างเช่น การขโมยของเนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมายใช่ไหมมันก็มีรากฐานมาจากการทำผิดศีลห้าในศาสนาพุทธ ว่าห้ามลักทรัพย์นั่นเอง 2. เป็นแหล่งที่ทำให้เกิดศิลปะวัฒนธรรมและประเพณี เช่น ประเพณีทอดกฐินหรือทอดผ้าป่าที่มีมาในสังคมไทยเรื่อยๆตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนี่แหละ และสุดท้ายคือศาสนาเป็นที่พึ่งทางใจ หรือเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตเพื่อทำให้เกิดความสงบสุข เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากได้รู้กันไปแล้วว่าศาสนาเนี่ยมีองค์ประกอบแล้วก็มีความสำคัญยังไงบ้าง ตอนนี้เราจะไปลุยกันที่ศาสนาแรกกันแล้วนะครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันที่ศาสนาพุทธกันเลย ศาสนาแรกที่เราจะพูดถึงก็คือศาสนาพุทธนั่นเองครับ ศาสดาของศาสนาพุทธก็คือพระพุทธเจ้า และมีคัมภีร์ชื่อว่าคัมภีร์พระไตรปิฎกซึ่งศาสนาพุทธแบ่งออกเป็น2นิกาย ได้แก่นิกายเถรวาทหรือหินยาน เป็นนิกายที่เน้นการปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด ได้แก่ ไทย พม่า ลาว ศรีลังกา และอีกนิกายหนึ่งก็คือนิกายอาจาริยวาทหรือมหายาน เป็นนิกายที่ดัดแปลงพระธรรมวินัยบางส่วนไม่ได้เคร่งครัดอย่างนิกายเถรวาท ได้แก่ จีน ทิเบต ญี่ปุ่น เกาหลี ต่อมาในส่วนของหลักธรรมที่สำคัญของศาสนาพุทธนั้นมีเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่พี่จะยกตัวอย่างที่สำคัญและมักออกสอบบ่อยๆมาให้ฟังกัน หลักธรรมแรก อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐ4ประการ ได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ทุกข์ก็คือสิ่งที่ทำให้เศร้าหมอง เช่น โนบิตะสอบได้10คะแนนโดนแม่ดุตลอด โนบิตะจึงเกิดความไม่สบายใจ เศร้า และก็ร้องไห้ นั่นก็คือความทุกข์นั่นเองครับ สมุทัยคือสาเหตุของความทุกข์ ก็คือสาเหตุของการสอบตก น้องๆคิดว่าการสอบตกเนี่ยเกิดจากอะไรครับ คำตอบก็คือเกิดจากการที่ไม่อ่านหนังสือนั่นเอง นิโรธคือการดับทุกข์ ก็คือโนบิตะจะต้องสอบให้ผ่านถึงจะดับทุกข์ได้ และสุดท้ายมรรคคือหนทางหรือวิธีการที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ ก็คือโนบิตะจะต้องอ่านหนังสือถึงจะสอบผ่านไม่โดนแม่ดุและก็ไม่เกิดความทุกข์นั่นเอง ต่อมาคืออิทธิบาท4ก็คือธรรมที่ทำให้บรรลุถึงความสำเร็จได้แก่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ยกตัวอย่างเช่น การที่ใจแอนชอบร้องเพลง
Happy birthday to you มาจะเกิดชิงมาเถิด Happy birthday Happy birthday Happy birthday to ใจแอน อยากจะบอกสักคำนะว่าฉันน่ะรักเธอ
ตบมือตบมือตบ
ขอบคุณครับขอบ
ดูจากตัวอย่างฉันทะคือความพอใจในสิ่งนั้น เช่น ใจแอนพึงพอใจและก็รักในการร้องเพลงของตัวเอง วิริยะคือความเพียร ถ้าใจแอนอยากร้องเพลงให้เพราะ ก็ต้องหมั่นฝึกซ้อมทักษะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการร้องเพลง จิตตะคือความเอาใจใส่ ใจแอนต้องเอาใจใส่ จดจ่อในสิ่งที่ทำ ไม่ใช่ซ้อมแป๊บๆก็ไปหาของกิน หรือไปไล่ต่อยโนบิตะ วิมังสาคือการตรวจสอบวางแผนในสิ่งที่ทำ ใจแอนต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาด เรียนรู้ว่าอะไรที่ทำให้ร้องเพลงไม่เพราะ และต้องทำยังไงถึงจะร้องเพลงเพราะ เพื่อนำไปปรับปรุง แก้ไข ทักษะในการร้องเพลงของตัวเองต่อไป หลักธรรมต่อมาก็คือ พรหมวิหารสี่คือหลักธรรมของผู้เป็นใหญ่ ได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เมตตา คือความปรารถนาดี เช่น ชิซึกะอยากให้โนบิตะได้ดี ไม่เคยคิดร้ายกับโนบิตะเลย ต่อมา กรุณา คือความสงสาร คิดช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ชิซึกะรู้ว่าตัวเองเก่ง ก็สละเวลาเพื่อที่จะติวหนังสือให้กับโนบิตะ ไม่อยากให้โนบิตะได้0คะแนนและโดนแม่ดุ มุทิตา คือความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี เวลาที่โนบิตะสอบได้คะแนนดี ไม่ได้0คะแนนอย่างที่เคยเป็น ชิซึกะก็ดีใจกับโนบิตะด้วย และสุดท้ายก็คืออุเบกขา คือการวางใจให้เป็นกลาง สมมุติว่าในกรณีที่โนบิตะสอบไม่ผ่าน ชิซึกะก็ต้องมีอุเบกขา คือต้องปล่อยวาง ทำความเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยได้สอนโนบิตะเต็มที่แล้ว แต่โนบิตะอาจจะไม่เข้าใจ ไม่ได้ทบทวนอย่างเต็มที่นั่นเองครับ